สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อ ฝูงวัวข้างทางนะครับงามๆนะครับพี่น้องอยู่ ระยองนะครับ แถวบ้านเพนะครับพี่น้อง โอ้สะอ่อนนะพี่น้องเป็นลูกผสม ชาโลเล่นะครับ มีดำนะครับน่าจะแบงกัด นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นแม่กกแม่เขานะครับ เขายาวๆเลยนะครับ นี่ก็อายุน่าจะหลายปีแล้วนะครับ พี่น้องเห็นเขาสันๆจังซี่กันหลายปีนะครับนี่ น่าจะห้าหกปีขึ้นละนะครับ พี่น้อง หลังตรงนะครับ ยาวๆนะครับ เลี้ยงง่ายโตเร็วนะพี่น้อง ทนสภาพแวดล้อมนะครับ แข็งแรงนะพี่น้องเบิ่งโอ้ สวยๆงามๆเลยนะครับเนี่ย สะอ่อนนะครับตัวที่แรกนะครับเนี่ย มาเบิ่งตัวที่สองตัวนี้ก็น่าจะอายุหลายคือกันละนะครับ พี่น้อง ตัวนี้เป็นงัวเขาบีนะครับ ท้องใหญ่แล้วนะครับ พี่น้องเนี่ย น่าจะผสมเทียมแล้วมั้งครับ พี่น้องเพราะว่าบ่เห็น ตัวผู้พอคุ้มฝูงนะครับ ตัวนี้ใหญ่นะครับ อ่างลึกดีนะพี่น้องนี่ หนาๆลึกๆเลยนะครับตัวนี้ จะท้องใหญ่แล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องหางัวแม่พันธุ์ก็ต้อง หนาลึกอ่างใหญ่ๆนะพี่น้องให้ลูกดีนะครับ สะอ่อนนะพี่น้อง พามาเบิ่งอีกนะพี่น้องอันนี้มี เจ็ดตัวนะครับ งัวน้อยตัวหนึ่งสองตัวงัวสาวนะครับ นี่ชาโลเล่ นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกผสมชาโลเล่เลยนะครับนี่ หนาลึกนะครับหลังตรงตัวนี้ก็น่าจะอายุ หลายคือกันละนะพี่น้องเบิ่งเขานะครับ สะอ่อนนะพี่น้องกระดูกแข้งขาดี กล้ามเนื้อดีนะพี่น้อง หญ้าดีนะครับแถวนี้บ่ต้องห่วง ถือว่าเป็นที่นิยมนะครับพี่น้องงัว ลูกผสมนะครับ สายเนื้อนะพี่น้อง แถวระยองก็จะเห็นหลายนะพี่น้องแนว นำหมู่บ้านเลี้ยงข้างทางก็จะเป็นลูกผสมนะครับหลายเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ สนสะพายทุกตัวนะพี่น้อง มัดทุกตัว นี่มาเบิ่งว่า ดำนะครับพี่น้อง ลูกผสม แบงกัดนะครับ แบงกัด แองกัดนะครับพี่น้อง สะออนนะพี่น้อง ยาวคักนะครับ ตัวนี้เฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับ สูงกันน่าจะประมาณร้อยสามสิบกว่าร้อยสี่สิบ แต่ว่ายาวนะพี่น้อง นี่นะครับ เจาะสะพายกะ ดีนะพี่น้อง ผูกมัดง่ายนะครับ จับฉีดยาการจัดการ สบายนะครับ บ่ยุ่งยากนะครับพี่น้อง นะครับ ช่วงหน้าฝนก็ต้อง หมั่นดูแลแน่นะครับพี่น้อง โรคไข้ขาแข็งนะครับ ปากเท้าเปื่อยนะครับพี่น้อง ปากเท้าเปื่อยนี่ต้องเฮ็ดวัคซีนนะครับ แต่ว่าอยู่นี่ดีนะพี่น้องติดทะเลกะ ลมนะครับบ่ค่อยมีแมงบ่ค่อยมียุงนะครับ เพราะว่าลมตลอดเวลา นี่ตัวนี้น่าจะเป็น แม่สาวนะครับพี่น้อง แต่ก็น่าจะเคยมีลูกมาแล้วนะครับเนี่ย นอนอยู่นะครับ คันเป็นภาคใต้นะครับทาง ชลบุรีนะครับ ระยอง จันทร์ส่วนมากก็จะเห็นเป็นลูกผสมจังซี่ล่ะนะครับพี่น้อง อีสานนี่ก็ลูกผสมบราห์มันนะครับพี่น้อง แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันนะครับ อันนี้เป็นงัว น้อยนะพี่น้อง ตัวแม่นะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ ตัวผู้ก็น่าจะขายเบิดละนะครับพี่น้อง เก็บตัวแม่ไว้นะครับ ไว้ทดแทนแม่เก่าๆนะครับ อายุหลายๆ สะออนนะพี่น้อง ก็เลี้ยงกันไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เป็นอาชีพเสริมนะครับ เป็นกิจวัตรเสริม เวลาฉุกเฉินเวลาอันนี้ก็ถือว่า ได้อยู่นะพี่น้อง ยามเดือดร้อนมากก็ถือว่า ช่วยเหลือเราได้อยู่นะครับ เลี้ยงก็มีหลายแบบนะพี่น้อง บางคนก็เลี้ยงลำบากก็ลำบากอีหลีนะครับ ระบบการจัดการบ่ดีนะครับพี่น้อง แบ่งต้องจัดระบบการจัดการดีๆนะครับ ใครจะอยู่ได้สบายนะพี่น้อง ต้องปรับนะพี่น้อง ต้องปรับ ต้องเปลี่ยน ต้องเลี้ยงแบบเก่าๆแบบเก่าก็ลำบากนะพี่น้อง แฮ่งบ่มีแปลงหญ้าไปหาเกี่ยวหม้องอื่นนะครับพี่น้อง ข้างทางแด่ที่ผู้อื่นแด่ก็จะลำบากแด่นะครับในการเลี้ยง ค่าน้ำมันไป ค่าน้ำมัน น้ำมันตัดหญ้าก็เบิดหลายนะครับ บ่ต่ำกว่าร้อยอยู่แล้วนะพี่น้อง ออกแต่ละเที่ยต้นทุนนะครับ ก็ให้เหมาะกับเจ้าของนะพี่น้อง พื้นที่ภูมิประเทศของเจ้าของนะครับ ออกแบบการเลี้ยงการดูแลให้เหมาะกับ กับตัวเรานะครับ ก็จะดีนะพี่น้อง สบายเลยนะครับ ก็ซอยกันสู้กันไปนะครับพี่น้อง ก็จั่งซี้ล่ะอาชีพเกษตรกรนะพี่น้อง มีขึ้นมีลงทุกอย่างแหละที่เป็นของเกษตรกรนะครับ บ่ว่าพืชผลทางการเกษตรนะพี่น้อง เพราะว่าผู้อื่นเป็นผู้กำหนดราคานะครับ ข้าวโพดมันอ้อยข้าวแด่นะครับ พออยากให้เราปลูกก็ขึ้นราคารับซื้อ อันใดปีใดของรับซื้อราคาแพงแพงนะ คนก็แห่ปลูก พอปลูกหลายก็ราคาถูกนะครับ อันปลูกน้อยก็แพงนะครับ มันก็วนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะนะครับพี่น้อง ปุ๋ยก็แพงนะครับ ค่าพันธุ์ก็แพง พอฮอดเวลากับเก็บเกี่ยวซื้อเราถูกนะครับ พอเกษตรกรเก็บเกี่ยวเสร็จของไปอยู่นำพ่อค้าคนกลางเบิด ราคาก็แพงนะครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกัน รัฐบาลก็ช่วย ซั่วเห็นตอนเกษตรกรเก็บเกี่ยวซื้อถูกก็ไปคุยกันว่ามันถูกนะครับ ซั่วสิออกมาตรการช่วยได้ก็ของไปอยู่นำพ่อค้าคนกลางเบิดแล้วนะครับ ได้ดีแม่นพ่อค้าคนกลาง ข้าวโพดมันอ้อยเนี่ยมันเก็บเกี่ยวช่วงเดิมเดิมทุกปีอยู่แล้วนะพี่น้อง มันต้องมีราคามาตรฐานราคากลางยืนไว้ว่าให้รับซื้อนะพี่น้อง เพื่อให้อยู่รอดนะครับ โอ้ สะออนนะพี่น้อง มักนะครับพี่น้องไปอยู่ใดเห็นก็ต้องจอดเบิ่งจอดถ่าย คนมักนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะพี่น้องค่อยๆสู้กันไปนะครับ ปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงให้สบายนะพี่น้องแล้วก็จะสบายเองนะครับ นี่ก็ พอได้หายคิดถึงนะครับพี่น้อง เป็นจั่งใดแด่นะพี่น้องลองคอมเมนต์กันมานะครับ แต่ละพื้นที่ สำบายดีบ่หรือว่าขายกันเบิดแล้วนะพี่น้องเป็นหยังจั่งขายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ